กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะอยู่กับนี่เลยนะฮะใครที่จะไปฉีดวัคซีนหรือกำลังรอวัคซีนอยู่ให้ทานตัวนี้ไว้นะฮะมาเซล่านะคุณผู้ชมนะฮะ
ครับ
มันเป็นคอลลาเจนนั่นแหละแต่ว่าคอลลาเจนเนี่ยเราไม่พูดกันแล้วเพราะว่าเราทราบกันดีอยู่แล้วว่าเล็บผิวผมผู้ชายผู้หญิงเด็กๆคนชราทานได้หมดแล้วแต่ตัวนี้มันแตกต่างนะฮะมันแตกต่างโดยสิ้นเชิงเพราะว่าเขาใส่ส้มสีเลือดที่นำเข้าจากอิตาลีเป็นสูตรของเมเปิลแม็กซิมนะคุณผู้ชมนะฮะ
อืม ครับ อืม ครับ
ตัวส้มสีเลือดตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการเสริมภูมิคุ้มกันนะฮะเสริมภูมิคุ้มกันทำให้ภูมิคุ้มกันของคุณเนี่ยดีขึ้นแข็งแรงขึ้นเป็นภูมิแพ้เป็นหวัดบ่อยไอจามบ่อยนะฮะหรือไม่สบายบ่อยให้ทานตัวนี้บ่อยๆทานบ่อยหลายคนฝากถามว่าเพราะคอลลาเจนบางยี่ห้อเนี่ยมันผสมแป้ง
อืม อ่า
ทานแล้วหนูจะอ้วนไหมคะ
มันจะอ้วนขึ้นไงก็กลัว
เจ้าของเขาบอกมาเลยบอกว่ามาเซล่าทานทุกวันยังไงทานให้ตายยังไงก็ไม่มีวันอ้วน
เออ
สิ่งที่จะได้ก็คือภูมิคุณจะสูงขึ้นผิวคุณจะดีขึ้น
อ่า
สองเนี่ยเขาบอกว่ารสชาติมันอร่อยไหมเพราะเขาเจอคอลลาเจนที่ขายตามท้องตลาดบอกไม่คาวไม่คาวสุดท้ายมันก็ยังมีคำว่าเหม็นคาวอยู่นิดๆนะฮะ
อืม ครับ
มาเซล่ากินให้ตายยังไงก็ไม่เหม็นคาว
ครับ
เพราะว่ามันส้มสีเลือดคุณผู้ชมนะฮะมันเหมือนทานน้ำผลไม้ราคาแพงนะฮะ
อืม
ทานทุกวันทานทุกเช้าต่อก่อนอาหารตอนท้องว่างจะทำให้ภูมิของคุณเนี่ยสูงขึ้นด้วยเช่นเดียวกันวันนี้มาเซล่ามาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
มาพร้อมกับโปรโมชั่นวันนี้นะครับโปร1แถม1ราคาเพียง590 บาทนะครับหรือว่าคุณผู้ชมอยากจะได้มาเซล่าคอลลาเจนเป็นเซตแบบจ่ายจุกๆเราจัดให้เลยจ่าย3ได้ถึง7นะฮะราคาเดิม 4,130 บาทเราไม่ขายครับเราให้ราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ 1,770 บาทเท่านั้นนะครับและทุกโปรโมชั่นนี้แคปหน้าจอจากรายการเราบอกว่ามาจากรายการเราปุ๊บคุณจะได้สิทธิส่งฟรีทั่วประเทศทุกออเดอร์เลยนะครับสนใจนะครับสามารถโทรได้เลยกับมาเซล่านะครับ0882896266 0882896266 นะครับหรือว่าที่ LINE แอดแล้วก็เพจ Facebook ครับ marcella.collagen นั่นเองนะจ๊ะ
นะฮะมากันที่ข่าวบันเทิงต่อเลยครับ
เราไปดูเวทีนางงามดีกว่าเรียกได้ว่ากำลังเข้มข้นเลยทีเดียวครับคุณแม่ครับเฟ้นหานางงามจาก
อะไรคะ
Miss Universe Thailand 2021 นี้
ฮะ
ซึ่งตอนนี้ก็ได้ผู้เข้ารอบอย่างที่เรารายงานข่าวกันไปสัปดาห์ก่อน 63 ท่านด้วยกันนะฮะสวยๆทั้งนั้นเลย
ฮะ เออ
นะมีหลายดีกรีทำเอาแฟนนางงามลุ้นไปตามๆกันว่ากับการคัดเลือกในรอบแต่ละรอบเนี่ย
ฮะ
ปีนี้จะมีอะไรเซอร์ไพรส์หรือเปล่า
อ่าฮะ
จะมีอะไรสนุกสนานไม่แพ้ปีที่ผ่านๆมาหรือไม่
อ่าฮะ
แต่ถ้าหากย้อนกลับไปหลายคนมองกันแบบนี้คุณแม่ครับมองกลับไปว่า5ปีที่แล้วจะเห็นได้ว่าคนที่ได้มงเนี่ยชนะเลิศในการประกวดแต่ละปี
เออ
จะลงท้ายด้วยสระอาเขาเลยตั้งว่า MUT เวทีอาถรรพ์สระอา5ปี
เออ
เริ่มต้นปี 59 2519 นะคุณผู้ชมนะฮะ
เออ เออ
59เนี่ยคุณน้ำตาล ชลิตา
ชลิตา
60 มาริยา
มาริยา
61 นิ้ง
โสภิดา
62 ฟ้าใส
ปวินสุดา
และ 63อแม
ชาลิสา
นดาแล้วก็ชาลิสาออฟดัม
เออ
ปีนี้ก็เลยบอกว่ายังไงยังไง จะล้มล้างอาถรรพ์5ปีด้วยอาถรรพ์สระอาหรือไม่
เออเออ
เฮ้ยแม่แต่เราลืมคิดไปเลยนะว่ามันเป็นสระอาหมดเลย
ใช่สระอาหมดเลยเหมือนสมัยก่อนไง
จนคนมาจับกันนะ
ตอนที่คุณปุ๋ยกับปุ๊กได้มิสยูนิเวิร์สไง
อืม
ปอปาเหมือนกันเลยเออแล้วก็พอสำเภา
เออ อืม
อภัสรา
อืม
เออมีพอสำเภาอยู่ในชื่อ
ครับ
อภัสรา
เออ
พรทิพย์เออปุ๊กกับปุ๋ยเออแล้วเมื่อก่อนมีป๊อปแต่นี่ป๊อปเขา
เออ เออ
สิบไม่ติดไงแต่คะแนนสูงอยู่แต่10ไม่ติด
อืมอืม ครับ
นั่นแหละ ปุ๊กปุ๋ย
อืม
เออมันก็เป็นเรื่องบังเอิญ
เป็นสีสันด้วยนะ
เรื่องบังเอิญนะคะเรื่องบังเอิญแล้วก็สามารถที่จะจับโยงได้พี่เต๋าก็เพิ่งมารู้นะเออเขามีสระอานะสระอา5
ครับ
ปีแล้ว
อืมปีนี้ดูดีว่าจะเป็นสระอาหรือเปล่า
เออใบชาเออใบชา
เออใบชาเออได้อยู่
เออ <laughs> ใบชาเออ
เออ
กล้าคิดนะมึงอะใบชา
อ้าวทำไมอ่ะ
เขาเอาผู้หญิงแท้
คน เออ
การประกวดเนี้ยเป็นผู้หญิงแท้ไม่เคยผ่านการมีผัวมาก่อน
โอ้ไม่เคยมีผัวไม่เคยมีเมียไม่เคยมีใคร
มึงเป็นผู้หญิงแท้ปะล่ะ
ฮะไม่แห่
เออมึงเป็นผู้หญิงแท้มึงก็ไม่ได้ โอมนี่ต้องลง ACDC
ไม่เอาไม่ลงไม่เอา
เออ เป็นตัวแทนประเทศอันนี้เลย
อะไรครับ
ตองก้าเอ
โอ้โหเป็นประเทศหมู่เกาะเหรอ
อ ญี่ปุ่นก็ได้นะหน้าเหมือนคนญี่ปุ่นเอออุนจิคารุอึ
เหรอ เหรอ เออ อืม
ใช่ไหมลัน <laughs> อุนจิคารุอึ
มีประเทศอะไรอีกประเทศ
ปิโต ปิโตจัง
ปิโตจังเออ
เออปิโตจัง my nickname ปิโตจัง
เออ
I'm อุนจิคารุอึ I come from Tokyo Japan
เออ เออชนะไหม
ฮะ
ได้มงแน่นอน
ไม่รู้ เวทีนี้เขา ตลกตลกไม่ค่อยเข้าอ่ะเห็นงงแล้วเอาแต่หลังๆเอาแต่สวยๆเข้าหมดละ
เออ แต่ก่อนล่ะถ้ามาย้อนกลับไปแต่ก่อนนู้น
มันก็ดูแล้วขำดูแล้วสนุกเพราะว่ากระเทยเก่งกระเทย
อืม
ACDC เนี่ยคนโง่ประกวดไม่ได้นะ
เออ
ต้องฉลาด
เออ
กระเทยโง่ประกวดไม่ได้จ้ะ
ต้องไหวพริบต้อง entertain
ใช่ค่ะต้องบวกมาให้ได้หมดค่ะ
เออ
เป็นคนฉลาดมากเพราะกระเทยเนี่ยเวลาตอบคำถามเนี่ยบางทีคำตอบมันอาจจะไม่ได้เป็นคำตอบที่เป็นคำตอบที่สมบูรณ์แต่มันเป็นคำถามที่มาจาก ปฏิภาณไหวพริบของกระเทยแต่ละคนแล้วบางคนก็ไม่ใช่กระเทยแล้วบางคนก็เป็นผู้ชายแท้ก็มาก็มีแต่ว่างานก็เป็นงานการกุศลไงเพื่อนสาวดิฉันได้เป็นตำแหน่งยายแขกไง
อืม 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 อ๋อ ครับ
ยายแขก งามเหนือมนุษย์งามอย่างมนุษย์
อืม <laughs> งามเหนือมนุษย์หรือ
งามงามงามเลิศงามเลิศกายงามปัญญาฉายอะไรสักอย่างสวยจำไม่ได้แล้วพี่แขกประกวดยายแขกประกวด
งาม อืม อืม
เออนั่นแหละมันต้องเอาสถานการณ์บ้านเมืองมาประยุกต์ไปอะไรกันอะไรกับชุดประจำชาติด้วยมันถึงจะทำให้เราได้ผ่านเข้ารอบลึกๆ
ครับ เออ
การตอบคำถามอิงการเมืองนิดๆอย่างเงี้ยลูกสาวเคยได้รองหนึ่งด้วยปีเดียวกับแขกครับฮิปโปแต่งตัวเป็น
อืม อืม
แต่งตัวเป็น Miss United Kingdom
อืม
แต่งเป็นไอ้นี่ไง ยิ่งลักษณ์ชินในวัด
อ๋อ
เอ้ยไม่ใช่ยิ่งลักษณ์ว่ะพจมานชินในวัด
อ๋อ
ในยุคนู้นนะที่มันมีม็อบอีกม็อบหนึ่งอ่ะ
อ๋ออ๋อ อ่า
เออ นั่นแหละ
ได้ร้องหนึ่งไปเลย
ได้รองหนึ่ง
เลิศ
ยายแขกแต่งตัวเป็นม็อบ
อืม
ยายแขกแต่งตัวเป็นม็อบ
ได้เลยไง
แลน ตอบคำถามด้วยต้องฉลาด
อืม
ไม่ใช่ทุกคนจะประกวดได้ต้องฉลาดด้วย
อืม
นะคะ เออ
นะครับจากเวที Miss Universe ไปแล้วเราไปต่ออีกเวทีหนึ่งดีกว่า
ฮะ ฮะ
เวที Miss Earth ละกันนะครับคือ
คือเพิ่งประกวดไปเนาะน้ำเพชรใช่ไหม
ได้ จะฮะ
น้ำเพชรนี่
อะไรคือน้ำเพชร
มิสเอิร์ธใช่ไหม
ที่คนล่าสุดใช่ไหม คืออะไร
คนที่ได้ล่าสุดอ่ะไม่ดังเท่าน้ำเพชรเพราะเขาบอกน้ำเพชรเนี่ยเขาไม่ให้เข้างาน
อ๋อ อ๋อทำไมอ่ะ
ล็อกประตูปิดม่านไม่ให้น้ำเพชรเข้างาน แล้วยังไงต่อ
เราไปดูเวที Miss Earth มีย่าครับสาวงามเวที Miss Earth โดนบูลลี่หุ่นหน้าแล้วก็หน้าตาต่างๆเนี่ยซ้ำว่าถูกไล่ให้เลิกประกวดไปเลยนะฮะ
อืม
ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสาวงามที่ถือว่ามาประกวดกับล่าสุดเวที Miss Earth Thailand 2021 ครับ
ก็ไม่เห็นจะน่ากลัวน่าเกลียดอะไรก็สวยอยู่
คือเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคือทางด้านของมีย่าเนี่ยนะครับเป็นสาวงามหมายเลข 16 หนึ่งในรอบ 19 คนสุดท้ายเนี่ยถูกพูดถึงอย่างมากเลยในโลกออนไลน์เพราะว่ามีเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักไงโดยเฉพาะหน้าตาและก็รูปร่างของเธออ่ะ
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
แม่ลองดูนะเดี๋ยวผมลองอ่านแล้วแม่ลองวิเคราะห์ตามภาพนะ
เออ
ทำให้มีย่าเนี่ยต้องออกมาตอบโต้ว่าเมื่อคืนก่อนเนี่ยมีคนมาคอมเมนต์ในรูปของเราในพื้นที่โซเชียลมีเดียของเราบอกว่าไม่ควรประกวดนางงามเพราะว่าหน้ากับรูปร่างมันไม่ใช่นางงามแล้วก็บอกว่าไปเวไหนก็ไม่มงควรหาอาชีพอื่น อยากจะบอกกับเขาคนนั้นกับคำพูดของคนเหล่านั้นว่า เขาเรียกว่าอะไรอะอยากฝากรายการถ้าคิดให้ดีเนี่ยควรที่จะคิดไตร่ตรองก่อนจะเขียนอะไรแบบนั้นเราเป็นคนหนึ่งนะที่รักในทุกรูปร่าง
คือ น้อง
ไม่ควรบูลลี่นั่นแหละสรุปสั้นๆ
น้องมีย่าทำใจลูกวงการนางงามอย่างนี้เยอะ วงการนางงามอ่ะ
เอางี้
จำไว้นะพี่เต๋านะติเพื่อก่อ ติเพื่อก่อ
อืม
วงการนางงามเป็นอย่างนี้ลูกเขาจะติ ถ้าเราเดินประกวดนางงามแล้วใส่ชุดว่ายน้ำเดินอ่ะ
อืม
มันต้องมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เพราะฉะนั้นเนี่ยทำใจ
อ่า ครับ
ทำใจค่ะ
แล้วเนี่ยจากที่แม่ดูในภาพรวมใน
คือนางงามต่างประเทศก็หุ่นประมาณนี้กันหมดอะ
อ่า ครับ
ถ้าเป็นต่างประเทศนะแต่ถ้าเป็นคนไทยมันก็ต้องสลิมกว่านี้นิดนึงนะคะแต่ว่าคนเราเนี่ยความชอบแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน
อ่า เออ ถูก
นะคะติเพื่อก่อแล้ววงการนางงามบ้านเราเนี่ยก็จะมีน้องๆเพื่อนๆอย่างเงี้ยติเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราต้องเดินมาในชุดว่ายน้ำเพื่อให้คนเนี่ยให้คะแนนเนี่ยมันก็ต้องมีเสียงติ
อืม อืม
เราต้องทำใจ
ต้องทำใจ
เราต้องทำใจค่ะ
เอาง่ายคือต้องพร้อมรับ
ว่าถ้าเกิดใครติ เดินออกมาแล้วใครติไม่ได้เลยเนี่ย
ก็ไม่ต้องประกวด
ก็ต้องประกวด
ไปอยู่บ้าน
อยู่บ้านใส่ชุดว่ายน้ำเดินอยู่ ในโรงแรม
ห้องน้ำตัวเองโรงแรมตัวเอง
แล้วอาบในโรงแรมไปแค่นั้นแต่ถ้าเกิดเดินแล้วมีประชาชนมีออนไลน์มีอินฟลูเอนเซอร์
อืม มาแซ่สองเรา
มันไม่ใช่ซองที่จะต้องดูรูปร่างเพราะนางงามเนี่ยมันก็มีการวิจารณ์ได้วิพากษ์วิจารณ์ได้พอสมเหตุสมผล
เออ ครับ เออ
คือการเป็นนางงามเนี่ยมันต้องเตรียมตัวอย่างที่พี่เต๋าบอกอะบางคนก็เตรียมกันเป็นปีบางคนก็เร็วสุดก็6เดือน
อืม ครับ
บางคนก็2ปี
อืม
นะครับบางคนเนี่ยก็กลับมาไปเวทีนั้นเวทีนั้นเวทีนั้นมาอีกเนี่ยมันก็ต้องเตรียมตัวกันไปหมดมันเป็นเรื่องปกติที่คนจะต้องติ
อืม ครับ
มันเป็นเรื่องปกติที่เราไปใส่ชุดว่ายน้ำให้คนดูแล้วก็ต้องถูกวิพากษ์วิจารณ์
ก็ต้องทำใจมาแล้ว
ต้องทำใจให้ได้
เออแล้วก็ต้องปรงกับมันนะฮะ
นะคะ แล้วก็ฝากถึงคนวิพากษ์วิจารณ์ว่าเวลาวิจารณ์อะไรเนี่ย ก็เดี๋ยวนี้มันมีแบบ เด็กใคร
อืม
เด็กคนนี้ไม่ถูกกับค่ายนี้
อืม อ่า
ก็วิจารณ์แรง
เออ
เด็กค่ายนี้เอาไม่พูดแล้วกัน
ครับ
มันก็จะเป็นอย่างนี้ไง
เออ
นะคะแต่ว่าเรื่องไอ้น้องคนนี้ไม่มีปัญหาอะไรหรอกนะคะ
มันเป็นพื้นฐานที่ต้องโดนใช่ไหม
มันเป็นพื้นฐานปกติที่ต้องโดนอยู่แล้ว
ครับ
แต่ว่าน้ำเพชรดีกว่า
น้ำเพชร
รันเอาน้ำเพชรขึ้นปกนะ น้ำเพชรเนี่ยไปงานแต่งชุดใส่มงกุฎเลย
เออ เหรอ
แต่เขาไม่ให้เข้างาน
เออ โหทำไมอ่ะ
เขาปิดประตูแล้วเขาปิดม่านไม่ให้เข้า
จริงเหรออันนี้ยังไม่เห็นนะ
จริง น้ำเพชร นั่นแหละแล้วนางก็บอกว่าตั้งแต่เป็นนางงามมาเนี่ยไม่เคยได้แบบว่าไปอำลาตำแหน่งเลย
เออ อืม
นางอยากจะได้อำลาตำแหน่งสักครั้งหนึ่ง
ครับ
แล้วทำไมไม่ให้นางเข้างานสงสารนางนะ
เออนั่นน่ะสินางมีประเด็นอะไรหรือเปล่า
ก็นางก็ไม่ได้มาจากนางส่งตัวเองประกวดไง
อ่า
น้ำเพชรเขาส่งตัวเขาเองประกวดไง
อืม แล้วไงอ่ะ
ไอเวทีเนี้ยด็อกเตอร์น้องเขาซื้อลิขสิทธิ์มาไง
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไปเข้างานเขาไม่ได้ไงก็คราวก่อนก็โดนไปแล้วไงตอนที่ไปแถลงข่าวหน้าป้ายเขาน่ะ
อืม อืม
แล้วก็เขาก็อัญเชิญนักข่าวอัญเชิญน้ำเพชรไปแถลงตรงอื่นน่ะแต่จริงๆแล้วเป็นพี่จะให้แถลงข่าวหน้าป้ายมิสเอิร์ธนะเอิร์ธไทยแลนด์นะเพราะว่าหนึ่งเนี่ยมันเป็นการประชาสัมพันธ์ทางอ้อม
อืม ครับ อืม
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปซีเรียสเยอะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยว
ครับ
น้ำเพชรเนี่ยมันก็เป็นสีสัน
อืม
มันมามันก็เป็นสีสันนักมันก็เป็นเด็กที่เรียกนักข่าวเรียกสื่อเรียกประเด็นได้
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เอานะนะคะ สงสารนางอ่ะแล้วตอนหลังเขาก็ให้เข้านี่
อืม ครับ
ก็ให้เข้านางก็บอกว่าตั้งแต่เกิดมาไม่เคยได้อำลาตำแหน่งอยากจะอำลาตำแหน่งเพราะตอนประกวดเวทีคุณแดงก็ไม่กี่เดือนก็ถูกปลด
อืม อืม
นะคะ พอไปเวที ว่าจะมาแกลนพี่ณวัฒน์บอกพักก่อน
อืม เออ
พักก่อน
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 เพราะอายุเยอะ
ไม่ได้อายุเยอะ
หรือว่าอะไร
พักก่อน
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 ต้องพักก่อน
แล้ว ก็เลยไปซื้อลิขสิทธิ์เองไปเอิร์ธแล้วเป็นคนที่ประหลาดที่สุด
อืม อืม
คือแม่งไป2ครั้ง
อืม
ไป2ครั้ง
เออ
ใครที่ส่งนางงามไป เวทีพวกนี้ เพื่อนพี่คุยจะรู้เรื่องกันว่าเวลาไปเหยียบประเทศเขาแล้วก็คุยเรื่องอะไร
เออ
แต่เราพูดออกอากาศไม่ได้
อืม
เขาถามเลย
อ่ะเขียน เออ ใช่ไหมล่ะ
Your business business you and me business
no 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 ตุบเลยไหม
ตุบ
ตุบ
นั่นแหละจบ
เห็นไหมล่ะ
ถ้าคุณไม่มี business กับเขาคุณก็ตุบไป
ก็ตุบไม่ได้ตรงตำแหน่งนะฮะ
ก็เป็นเลียมอวอร์ดไปนะคะ
แต่ว่าปีนี้แล้วกันแบบดูนี่เลยคุณใบตองดีกว่าน้องใบตองจรีรัตน์เนี่ยนะครับก็หมายเลข20ก็คว้ามงกุฎนะฮะ Miss Earth Thailand 2021 ในปีนี้มาครอบครองได้สำเร็จไม่รู้มีภาพหรือเปล่ามีไหมพี่ลานไม่มีเนาะ แต่เราก็บอกไว้ก่อนแล้วกันว่าน้องใบตองได้สวยเลยนะครับก็สวมมงกุฎใส่เสื้อสีเขียวด้วยมา พร้อมกับชื่อเลย
ใบตอง
ใบตองสีเขียวเลยนะครับ
กลับกลายเป็นว่าน้ำเพชรดังกว่าใบตอง
คนพูดถึงเยอะใช่ไหม
ใช่ค่ะนะคะเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งก่อนคุณผู้ชมนะฮะฝากไปด้วยนะฮะมาเซล่านะคุณผู้ชมนะฮะ
ครับ
มาเซล่าต้องบอกไว้ก่อนว่าส้มสีเลือดนะวิตามินซีสูงใครที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนรอการฉีดวัคซีนหรือฉีดแล้วให้ทานเยอะๆนะฮะเพราะนี้จะเสริมภูมินะฮะ
ครับ
วันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
โปรโมชั่นวันนี้นะครับกับมาเซล่าคอลลาเจนครับ1แถม1ราคาเพียง590 บาทนะครับหรือว่าคุณผู้ชมอยากจะซื้อโปรพิเศษเลยจุกๆนะฮะซื้อ3แล้วแถมให้อีก4เป็น7เลยนะครับในราคาพิเศษเพียงแค่ 1,770 บาทเท่านั้นนะครับใครสนใจนะฮะแคปหน้าจอเรามาจากรายการเราทุกออเดอร์ส่งฟรีหมดเลยนะครับโทรได้เลยเบอร์นี้ครับ0882896266นะครับหรือว่าที่ LINE แอดหรือ Facebook ได้ที่ marcella.collagen นั่นเองนะครับ
พักสักครู่หนึ่งก่อนครับชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ